สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกบในช่อง Kopnantiya กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกบมาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความงามกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการลดน้ำหนักกันนะคะ คือกบเป็นคนหนึ่งนะที่ผ่านการลดน้ำหนักมามากมายหลายครั้งมากเลยนะคะ เรียกว่านับไม่ถ้วนเลยแหละ แล้วก็ลองผิดลองถูกมาเยอะมากนะคะ อย่างช่วงวัยรุ่นเนี่ยกบก็จะเป็นนางแบบใช่ไหมยุคนั้นนะเขาจะเน้นผู้หญิงผอมบางนะทุกคนไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส ไซส์ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เหมือนสมัยนี้เนาะเขาก็จะแบบเน้นแบบหุ่นดีมีกล้ามเนื้อ fit and firm ใช่ไหมคือเมื่อก่อนนะกบจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องสุขภาพอะไรมากนักนะคะ ก็เน้นวิธีอดอาหารทุกคน บางทีเนี่ยอีก สองสาม วันจะต้องถ่ายงาน แต่ว่ายังมีพุงอยู่นะเรารู้สึกว่าแบบน้ำหนักตัวมันเยอะเกินไป กบใช้วิธีกินแอปเปิลวันละหนึ่งลูกกับน้ำเปล่านะคะ คือมันโหดมากทุกคน หลังจากนั้นก็ได้ค้นพบว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่โอเคเลยนะคะ หลังจากนั้นกบก็เลยหันมาออกกำลังกายดูแลตัวเองใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะ เริ่มแบบมีการฝึกโยคะไปวิ่งว่ายน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หันมาทานอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นนะคะ สมัยก่อนเนี่ยที่ลดน้ำหนักแบบผิดๆเนี่ยนะคะ น้ำหนักตัวกบแบบประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็ถือว่าน้อยเนาะ แต่ว่าพอกบหันมาดูแลสุขภาพแบบทานอาหารอะไรให้มันถูกวิธีนะคะ ออกกำลังกายมากขึ้น มวลกล้ามเนื้อมันก็เยอะขึ้นใช่ไหมมันก็กลายเป็นน้ำหนักตัวปกติของกบอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม กิโลกรัม ซึ่งกบถือว่ามันเป็นน้ำหนักตัวที่กบกำลังโอเคนะคะ รู้สึกว่ามัน healthy นะคะ ไม่ต้องอดอยากจนเกินไปนะคะ ทานอาหารได้อย่าง happy แล้วก็รู้สึกสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ รอบล่าสุดเนี่ยแหละ กบก็อยู่บ้านเป็นหลักเลยทำงานที่บ้านแล้วก็นอนดูการ์ตูนนอนดูหนังอะไรไปนะคะ ผลปรากฏว่าในหนึ่งเดือนน่ะน้ำหนักตัวกบขึ้นมา แปด กิโลกรัม หลายๆคนจะเห็นว่ากบไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าน้ำหนักตัวมันขึ้นมาเยอะมากนะคะ น้ำหนักตัวนะคะ จากตอนแรก ห้าสิบสามอ่ะกลายเป็น หกสิบเอ็ด ทุกคน กบก็เลยต้องแบบลดน้ำหนักนะคะ หลายๆคนอาจจะดูไม่ออกนะ เพราะว่ากบแบบเป็นคนที่จะอ้วนจะผอมเนี่ยหน้ามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ หน้ามันจะไม่ได้ใหญ่มากว่ามันจะมาระเบิดตรงเอวกับต้นขานะคะ ซึ่งตอนนี้น้ำหนักกบกลับมาที่ ห้าสิบสาม กิโลกรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักตัวปกติของกบแล้วนะคะ กบใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนนะ ในการลดน้ำหนัก แปด กิโลกรัมนะคะ จะบอกว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่ได้พุชตัวเองมากจนเกินไปนะคะ สบายๆ เรารู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นด้วยสุขภาพดีมากขึ้นนะคะ ไม่ได้อดๆอยากๆด้วยนะอะจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตื่นนอนมาเลยกบดื่มน้ำก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็จะนั่งสมาธิแป๊บนึงนะคะ ห้า นาทีถึง สิบ นาที อันนี้ช่วยในเรื่องของจิตใจ แล้วก็เราก็จะมีสมาธิในการทำงานด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะโยคะบนเตียงได้แหละ แล้วก็ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะ เบาๆยืดๆเหยียดๆนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะในช่วงของการลดน้ำหนักก็คืออยากให้ทุกคนนะทำอาหารทานเองนะคะใครไม่สะดวกอ่ะก็เป็นส่วนใหญ่ทำเองแล้วก็ทานนอกบ้านบ้างนะคะการทำอาหารทานเองเนี่ยมันสามารถควบคุมปริมาณของโซเดียมที่ร่างกายเราจะได้รับได้นะพวกเกลือผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ใส่ได้ใช่ไหมอาหารนอกบ้านเนี่ยมันอร่อยเพราะรสชาติมันจัดจ้านใช่ไหมเขาก็แบบมาเต็มเลยนะทั้งซอสทั้งเกลือผงชูรสน้ำตาลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอยู่บ้านเนี่ยเราก็ใส่ของพวกนี้ในปริมาณที่น้อยมากๆหรือว่าก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะคะช่วงกักตัวเนี่ยกบก็จะออกจากบ้านอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะไปซุปเปอร์นะงดอาหารแปรรูปนะคะไส้กรอกเบคอนต่างๆไม่ต้องซื้อมาเลยแล้วก็ snack ต่างๆนะคะขนมกรุบกรอบมันฝรั่งไม่ต้องซื้อมาเผื่อการซื้อมาเผื่อเอาไว้เนี่ยกลับมาบ้านเดี๋ยวเราก็ต้องกินนะคะถ้ามันไม่ได้มีอยู่ในบ้านเราก็ไม่ต้องกินของพวกนั้นก็จบนะคะการลดน้ำหนักเนี่ยอย่าไปใจดีกับตัวเองมากจนเกินไปนะคะเพราะว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้ไม่สำเร็จนะคะก่อนออกไปนะคะเราต้องไม่ลืมตัวช่วยของเรานะคะคือเราก็จะต้องใส่แมสอยู่แล้วเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะในสถานการณ์นี้นะกบก็จะติดสติ๊กเกอร์หัวหอม Happy noz นะคะสูตร virus protection ไปด้วยนะคะนี่ด้านในก็จะเป็นน้องน่ารักมากนะคะติดไปเลยนะคะ แบบนี้ติดง่ายมากทุกคนคือตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการใส่แมสที่ดีมากๆเลยนะคะวันไหนที่กบใส่แมสอย่างเดียวอะแล้วกบไม่ได้ติด Happy noz อันเนี้ยไปนะคะกบจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะคะก็คือติดไปเลยต้องใช้ทุกวันนะคือเวลาที่เราติด Happy noz virus protection บนแมสเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่าเราหายใจสะดวกมากขึ้นแล้วก็มีความแบบจมูกโล่งอะวันไหนที่แบบต้องใส่แมสนานๆหรือใส่แมสทั้งวันเนี่ยมันก็จะรู้สึกโล่งสบายไม่อึดอัดเลยนะคะแบรนด์เนี้ยเขาจะเป็นแบรนด์เดียวเลยนะคะที่ผลิตจากหัวหอมใหญ่สีแดงที่มีสารควอเซตินมากที่สุดนะคะซึ่งเขาก็มีงานวิจัยรับรองด้วยนะคะว่าสารควอเซตินเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้นะคะ ข้างในเขาก็จะมีหกชิ้นแบบนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเขาก็จะมีขายที่ Shopee Lazada JD Central นะคะหรือจะซื้อกับทางแบรนด์โดยตรงก็ได้นะคะหรือ Line ไอ ดี at happynoz dot co dot th นะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีแฟนเพจ happynoz dot co dot th นะคะก็ไปติดตามกันได้เลยนะคะเดี๋ยวกบก็จะแปะรายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ
แล้วกลับมาช้อปปิ้งกันต่อนะคะ เวลาที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคนกบก็จะเน้นซื้อผักเยอะๆนะ แล้วก็ซื้อพวกไข่ไก่ เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะ พวกอกไก่อะไรอย่างงี้นะคะ นอกจากนี้ก็มีพวกนม นมแอลมอนด์นะคะ สำหรับผักที่แคลอรี่ต่ำนะคะ ที่ผมแนะนำทุกคนเลยนะคะ ก็คือบรอกโคลีผักกาดขาวนะ เห็ดเข็มทอง ผักบุ้ง ผักคะน้า ข้าวโพดอ่อน ฟักทอง มะเขือเทศ ผักกาดหอม แครอท พวกนี้นะคะ ควรซื้อติดบ้านเอาไว้ในช่วงเวลาที่เราลดน้ำหนักนะคะ ทานได้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากด้วย
ว่ากันด้วยเรื่องของมื้อเช้านะคะกบก็จะเน้นพวกธัญพืชนะคะหรือว่าบางวันก็จะเป็นพวกกราโนล่าที่มีผลไม้อบแห้งนะคะแล้วก็ใส่นมลงไปใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะอาหารพวกนี้ไฟเบอร์สูงนะคะแล้วก็มันมีโปรตีนด้วยเนาะก็จะเน้นทานให้มันอิ่มท้องนะคะช่วงที่กบอ้วนขึ้นมาเนี่ยนะกบไม่ได้ทานอาหารเช้าเลยทุกคนเพราะว่าตื่นสายนะคะแล้วกลายเป็นว่ากลางวันเนี่ยกบทานเยอะจนเกินความจำเป็นนะคะแต่พอช่วงที่ลดน้ำหนักเนี่ยตื่นเช้าแล้วก็ทานมื้อเช้าทุกวันนะคะแล้วปกติตอนเช้ากบจะดื่มกาแฟใส่นมใส่น้ำตาลนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะตัดน้ำตาลไปเลยดื่มเป็นสมูทตี้แทนนะคะหลายคนบอกว่าเฮ้ยสมูทตี้น้ำตาลเยอะคือกบไม่ซีเรียสเลยเรื่องน้ำตาลจากผลไม้นะคะน้ำตาลจากผลไม้กบทานปกตินะคะนอกจากแบบผลไม้ที่มันหวานมากจริงเช่นแบบเงาะทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องงดนะคะในช่วงของการลดน้ำหนัก ก่อนที่จะไปมื้อกลางวันนะคะมาพูดถึงเรื่องของการดื่มน้ำก่อนนะคะการลดน้ำหนักเนี่ยต้องดื่มน้ำเยอะๆนะทุกคนปกติเนี่ยเราอ่ะจะต้องการน้ำวันละประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรถึง สอง ลิตรนะขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของแต่ละคนใช่ไหมหลายๆคนเนี่ยจะแบบดื่มน้ำน้อยเราไม่รู้ตัวนะคะกบแนะนำว่าให้เอาน้ำเนี่ยใส่ขวดขวดละหนึ่งลิตรก็ได้นะคะวางเอาไว้เลยให้รู้ไว้ว่าแต่ละวันเนี่ยต้องดื่มให้หมดสองขวดนี้นะคะตั้งเอาไว้เลยกบก็จะค่อยๆจิบไปทีละนิดนะคะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ่ะวันนี้เราดื่มน้ำไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่นะคะถ้าขวดนี้มันยังเต็มอยู่อ้าววันนี้ดื่มน้ำน้อยไปแล้วนะคะก็ดื่มให้มันหมดไปนะคะในแต่ละวันช่วงลดน้ำหนักอ่ะมันจะมีความแบบอยากกินขนมอยากกินจุบจิบบางทีอยากกินชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ารู้สึกแบบอยากกินของพวกนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ดื่มน้ำเปล่าไปนะคะ
บางวันก็แอบให้รางวัลตัวเองบ้างนะคะ ก็มีชาเขียวแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ บางวันก็เป็นแบบยูสุ jasmine tea แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ
ต่อไปอาหารกลางวันนะคะกบจะเน้นอาหารที่มีโปรตีนสูงคือกบไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะแต่ส่วนตัวกบอะถ้าช่วงไหนกบทานแป้งเยอะๆอะเช่นทานพิซซ่าน้ำหนักตัวกบแบบขึ้นโหดมากนะคะแต่ว่าถ้าทานชาบูเนื้อปิ้งย่างที่เป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยน้ำหนักตัวกบไม่ขึ้นเลยนะคะดังนั้นกบก็จะเน้นอาหารที่เป็นโปรตีนเน้นเพิ่มปริมาณผักใบเขียวนะคะทานให้มันเยอะมากขึ้นนะคะอาหารกลางวันกบจะลดแป้งลงไปนะคะแล้วก็เพิ่มปริมาณเนื้อสัตว์เช่นอาจจะเป็นสเต็กปลาสเต็กเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทานสลัดเยอะๆนะคะถ้าแบบอยากทานแป้งก็เอาเข้ากล้องหน่อยนึงก็พอแบบทัพพีเล็กๆก็พอนะคะหรือใครชอบทานไก่อะก็เป็นอกไก่ก็ได้นะคะก็พยายามเน้นเนื้อที่มันมีไขมันน้อยๆนะคะไม่ใช่ว่าแบบทานสเต็กหมูเนื้อติดมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ผอมนะทุกคน ทีนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าหุยพี่กบถ้าลดน้ำหนักแล้วหนูต้องตัดขนมออกไปตัดของหวานออกไปนี่คืออยู่ยากอยู่ไม่ได้แน่เลยจะบอกว่าไม่ต้องขนาดนั้นนะคะช่วงที่ลดน้ำหนักเนี่ยกบจะทานของว่างวันละสองมื้อว่าของว่างเนี่ย ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ จากเดิมที่อาจจะเป็นเค้กบิงซูชานมไข่มุกนะคะ เปลี่ยนเป็นอาหารที่มัน healthy ขึ้นนิดนึงนะคะ ให้ทานถั่วค่ะทุกคนเป็นแบบธัญพืชอบกรอบต่างๆ แอลมอนด์อบกรอบอะไรอย่างนี้นะคะ พวกนี้แบบไฟเบอร์สูงนะคะ อยู่ท้องทานแล้วอิ่มนะ หรือว่าจะทานเป็นผลไม้นะคะ พวกเบอร์รี่ต่างๆนะบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ หรือว่ามันหายากเกินไปก็ทานฝรั่ง สับปะรดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็ทดแทนของหวานได้ดีเลย อร่อยด้วย ดีต่อสุขภาพด้วย ไม่อ้วนด้วยนะคะ ส่วนมื้อเย็นนะคะ กบจะทานอาหารที่แคลอรี่ต่ำนะคะ มื้อเช้ากับมื้อกลางวันเนี่ยจะได้แคลอรี่สูงกว่านะคะ ส่วนมื้อเย็นเนี่ยแคลอรี่ต่ำสุดเลยนะคะ กบก็จะคำนวณคร่าวๆนะคะทุกคนดีว่าสามมื้อเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กบก็จะให้มื้อเย็นเนี่ยปริมาณแคลอรี่อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของแคลอรี่ที่เราได้รับของทั้งวันนะคะ มื้อเช้ากับมื้อกลางวันก็จะเยอะหน่อยเนาะ มื้อเย็นเนี่ยกบจะไม่คิดเลย กบก็จะทานเป็นแบบซุปแกงจืดสุกี้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผักและเนื้อสัตว์ก็คือที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มาทำเองเลย เมนูที่กบทำบ่อยสุดๆเลยนะทุกคนคือสุกี้น้ำนะคะ กบจะเอาหมูบดสาหร่ายนะคะ มาห่อด้วยสาหร่าย เออ แล้วก็ต้มไปกับพวกผักต่างๆนะคะ น้ำซุปที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำซุปผัก กบก็จะเอาผักหลายๆอย่างเนี่ยมาต้มแล้วได้น้ำซุปใสๆนะคะ แล้วก็เอามาใช้ในการทำสุกี้ทุกเย็นเลยนะคะเนื้อสัตว์นี้ก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้นะคะ เป็นอกไก่บ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไปด้วยนะคะ เพิ่มโปรตีนเข้าไป บางคนอาจจะติดว่าแบบเออสุกี้จะต้องมีวุ้นเส้น มีเส้น มีอะไรก็ตามใส่ได้นะคะทุกคน แต่ว่ากบจะไม่ค่อยใส่ กบก็จะเน้นใส่ผักเยอะๆ มันก็อิ่มแล้วนะคะ และที่สำคัญมากๆเลยนะ มื้อเย็นนะคะ ทุกคนต้องทานก่อนเข้านอน สี่ถึงหก ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะ ไม่ใช่ว่าสมมุติจะนอนสี่ทุ่มทานมื้อเย็นสามทุ่มแล้วนอนเลย เอาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ข้อต่อไปที่สำคัญมากๆก็คือกบออกกำลังกายทุกวันไม่มีเว้นเลยนะคะ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีนะคะ แต่โดยปกติกบจะออก หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากตอนนี้เราออกไปไหนไม่ได้ใช่ปะ เราก็จะใช้วิธีออกกำลังกายในห้องแทนนะคะ จะเต้นแอโรบิกกระโดดเชือก weight training โยคะอะไรก็ได้นะคะ หรือบางคนนะชอบเล่นฮูลาฮูปอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ทำทุกวันให้ติดเป็นนิสัยไปเลยนะคะ เราจะได้แบบผอมอย่างสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ การออกกำลังกายเดี๋ยวนี้มันง่ายมากเนาะ สามารถเปิดคลิปใน YouTube ดูได้เลยนะคะ แต่ที่กบแนะนำมากๆนะคะ ให้เพิ่มการ cardio ไปด้วยนะคะ วันละประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงด้วยนะคะ คือการ cardio เนี่ยนะคะ จะเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยสูบฉีดมากขึ้นนะ มันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยลดการสะสมไขมันไปได้นะคะทุกคน
ใครอยากเต้นแอโรบิกนะคะ แนะนำช่องนี้เลยค่ะ จอยเดอร์ค่ะค่ะ เต้นตามง่ายมากนะคะ คือกบเนี่ยเป็นคนที่เต้นแย่มากไม่เข้าจังหวะเลยนะคะ channel นี้ก็คือเปิดแล้วเต้นตามได้นะคะ ไม่เด๋อ ส่วน weight training นะคะ ต้องตามคุณคนนี้เลยนะคะ Chloe Ting นะคะ กบก็เปิดคลิปเขาแล้วก็ทำตามตลอดเลยนะคะ
ข้อต่อมานะคะก็คือนอนให้ครบ แปด ชั่วโมง อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ช่วงที่กบน้ำหนักขึ้นเนี่ย กบนอนน้อยมากนะทุกคน แล้วเหมือนระบบเผาผลาญน่ะมันก็พังนะคะ นอนให้ครบ แปด ชั่วโมง นอนก่อนเที่ยงคืน เออ แล้วก็ตื่นให้มันเช้านิดนึงนะคะ การนอน แปด ชั่วโมงต่อวันเนี่ยจะช่วยควบคุมระบบน้ำตาล แล้วก็ควบคุมการสะสมไขมันนะคะ จะช่วยให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ ต้องมีลืมไปบ้างแหละว่าวันนี้ เราทานอะไรเข้าไปบ้างนะคะ บางทีเนี่ยมันทำให้เราเผลอทานอาหารเข้าไปเกินความจำเป็นของร่างกายนะคะ กบก็เลยจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ เตรียมสมุดเล่มเล็กๆเอาไว้ค่ะ แล้วก็จดบันทึกเอาไว้เลยค่ะ ว่าวันนี้เราทานอะไรเข้าไปบ้างนะคะ แบบนี้นะเราจะเช็คได้เลยนะคะว่าวันนี้เราได้ทานอาหารตรงตาม plan ของเราหรือเปล่านะคะ การจดแบบนี้นะคะ เราจะสามารถคำนวณปริมาณแคลอรี่ของอาหารในแต่ละมื้อในแต่ละวันของเราได้ด้วยนะคะ
และหลังจากได้ทำมาประมาณเกือบเกือบเดือนสรุปก็คือน้ำหนักลดไป แปด กิโลเลยสุดท้ายแล้วนะคะ ก็การควบคุมน้ำหนักให้มันเหมาะสมกับร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ดูแลร่างกายของเราให้มีสุขภาพดีแข็งแรงเนี่ยมันสำคัญที่สุดนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสมากในเรื่องของน้ำหนักตัวที่มันมากหรือน้อยหรอก เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอออกกำลังกายเยอะๆขึ้นน่ะ มวลกล้ามเนื้อมันเพิ่มมากขึ้นนะ อย่างกบเนี้ย มวลกล้ามเนื้อมันเพิ่มมากขึ้นน้ำหนักตัวมันก็มากขึ้นใช่ปะบางคนน่ะไปกังวลกับตัวเลขบนตาชั่งเยอะจนเกินไป แล้วก็พยายามจะลดน้ำหนักให้ตัวเลขน้อยๆนะ แต่มันกลายเป็นร่างกายของเราไม่แข็งแรงนะคะ สุขภาพทรุดโทรมนะคะ ดังนั้นนะคะ เอาที่มันกำลังโอเค แล้วก็สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง รู้สึก healthy นะคะ แบบนั้นดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะทุกคน ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ